ครูบี่บี๋ก็มีคำศัพท์ที่เราหลายๆคนอาจจะสับสนนะคะ เพราะครูบี่บี๋ก็เคยเป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ตอนเริ่มเรียนภาษาสวีเดนใหม่ๆนะคะ คำศัพท์คำนี้ก็คือเวลาที่เราจะบอกว่าพรุ่งนี้กับคำว่าเวลาเช้าหรือตอนเช้านะคะคำว่าพรุ่งนี้มันแน่นอนค่ะ มันเป็นคำในอนาคตอยู่แล้วนะคะ เป็นเวลาในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้มันคือคำว่า imorgon หรือ imorgon หรือ imorgon อันนี้แปลว่าพรุ่งนี้ เช่น imorgon ska jag gå till doktorn klockan 8. Imorgon ska jag gå till doktorn klockan 8. นั่นแปลว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปหาคุณหมอเวลา 8 โมงเช้า imorgon แปลว่าพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นตลอดของเวลาของพรุ่งนี้เลย ส่วนคำว่า på morgonen på morgonen อันนี้แปลว่าเวลาเช้า เวลาเช้าอันนี้ก็คืออาจจะใช้ในกรณีที่ ทุกตอนเช้าทุกๆเช้าเราจะทำอะไรเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เช่น På morgonen brukar jag promenera runt huset หรือไม่กับ På morgonen brukar jag laga frukost till min man ก็คือบอกว่าประโยคแรกนะคะ På morgonen brukar jag promenera runt huset ก็คือแปลว่าตอนเช้าฉันมักจะเดินนะคะรอบๆบ้านนะคะ หรือถ้าเป็น På morgonen brukar jag laga frukost till min man ก็แปลว่าตอนเช้านะเวลาเช้าฉันมักจะทำอาหารเช้าให้คุณสามีนะคะ ดังนั้นจึงมีความต่างนะคะ imorgon มันแปลว่าพรุ่งนี้เป็นเวลาในอนาคต ส่วน på morgonen นั้นนะคือเป็นเวลาเช้า ซึ่งมันอาจจะเกิดได้ทุกเช้าก็ได้ที่คุณชอบทำอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนครูบี่บี๋นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคอร์สใหม่กันแล้วนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็รีบสมัครเข้ามาที่ Line @krubibbi Bibbi in Sweden นะคะ เราเจอกันในคลาสรับรองสนุกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ